ขันติตโปตปัสสิโน ความอดทนเป็นตปะของผู้ภาคเพียร สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระประธานในพระอุโบสถวัด พระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง มีพระ ธรรมรัตนากรศรีนวลปัญญาวชิโร ปริยัติธรรมเก้าประโยค เป็นเจ้าอาวาส พระประธานในพระอุโบสถคือพระพุทธเทวปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางศิลปะสมัยอยุธยา สำริดลงลักปิดทอง มี หน้าตัก กว้าง หกสิบสอง นิ้ว สูง เจ็ดสิบเก้า นิ้ว ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ฐานชุกชีก่อไว้สามชั้น ชั้นที่หนึ่งบรรจุ พระราชสรีรังคารของรัชกาลที่หนึ่ง ชั้นที่สองประดิษฐานพระ อัครสาวกทั้งสององค์ ชั้นล่างสุดประดิษฐานพระมหาสาวกแปดองค์ คือพระอรหันต์แปดทิศ แต่ก่อนพระพุทธเทวปฏิมากรประดิษฐานอยู่ที่วัด คูหาสวรรค์ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร คำว่าพุทธเทวปฏิมากรหมายถึง พระพุทธรูปที่เทวดามาสร้าง สัญญมโตเวลังนะจิยติ แปลความหมายว่าเมื่อคอยระวังอยู่เวรย่อมไม่ก่อขึ้น นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ